โอเค โอเค เฮ้ย เออ โชคดี โชคดี มาแบบไหน มาแบบไหน มานี่ มานี่ นั่งนี่ พกอะไรมาหรือเปล่า ฮะ
สาย
อะไร
ทุกสาย
เหรอ
สาย
เออ
โอ้ สายดำ
เฮ้ย ทำไมมันเยิ้มจังวะ เยิ้มไปแบบไหน ตัวไหน ตัวนี้เหรอ
เฮ้ย เอามาดู
ได้หรือเปล่า เฮ้ย
แม่
ไอ้ตัวนั้นเอา เดี๋ยวมึงน็อก น็อกกลางกระดับ เออ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บัวเขียวศิษย์จ่าทุ้ยนะครับ กับน้องนุ่งนะครับ มาหานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรมึงอะ ชื่ออะไร เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนี่ ชื่ออะไร
ชื่อลอย
ชื่อลอยนะครับ ลอยครับ ลอย ลอย ชื่อจริงอะ
ฮะ
ลอยบน เอ้ย มันไม่รับมุกอะ
มึงกลัวตำรวจจับไม่ต้องกลัว
ไปไม่ได้
เนี่ย ตำรวจ
มันยังอึนอยู่ มันยังอึนอยู่ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แค่นี้กับน้องนะครับ น้องไอ้ลอยครับ ไอ้ลอย